สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม 2565 นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่เราแนะนำไปคู่ระหว่างลีดพบกับแมนซีนะคะ เมื่อวานนะหน้าบอลดาวให้อยู่แมนซีนะคะ จบสกอร์กันไปที่0-4ค่ะ หน้าบอลกินเต็มสูงเต็มเวลาเต็มเกมกินเต็มสูงแรกตายนะคะ ยังไงใครที่ตามดาวเมื่อวานก็น่าจะบวกนะคะ ส่วนวันนี้ที่เด็ดที่หยิบมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นคู่ระหว่าง มาร์เซย์นะคะ พบกับโอลิมปิกลียงค่ะ คู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.นะคะ ราคาเปิดให้มาร์เซย์ค่ะ ต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม2ครึ่งควบ3แล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติของคู่นี้กันนะคะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะ โอลิมปิกมาร์เซย์ค่ะ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะคะ ล่าสุดแพ้ให้กับเฟเยนูร์ดนะคะ 3-2 ค่ะ ส่วนก็เล่นในบ้าน 5 นัดชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยนะคะ ทั้งฝั่งทีมเยือนค่ะ โอลิมปิกลียงนะคะ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะคะ ล่าสุดเลยค่ะ ชนะมงปริเย่นะคะ 5-2 ค่ะ ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะคะ คู่นี้เจอกันล่าสุดนะคะ ก็เป็นทางด้านโอลิมปิกลียงค่ะ ที่ชนะไป 2-1 นะคะ ราคาวันนี้ดาวเลือกเชียร์นะคะ ให้อยู่มาร์เซยค่ะ ที่ราคาปอนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกม2ครึ่งควบ3ค่ะ หรือใครจะรอราคา2ลูกครึ่งก็ได้ สูงแรกให้รอกดราคา1ลูกนะคะ หรือว่าครึ่งควบลูกเนาะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคู่นี้ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ วันนี้ที่ให้อยู่มาร์เซย์นะคะ เพราะจากสถิติออสแตกแล้วมาร์เซย์นะคะ เป็นบอลกินเดิมพันนะยังไงวันนี้ใครชอบตามไม่ชอบสวนได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากกดบอลสดกับดาว อยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ด VIP ก็ทักหาดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดดาวจะปักหมุดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ